สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Nex The Sakura มาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำละครสั้นเรื่อง ผีหลอนหลอน อี พี หนึ่ง ตอนผีเก้าอี้ว่าจะเป็นยังไงคอมเมนต์มาเลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลย เฮ้ย วันหยุดแต่เช้าเนี่ยต้องเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เฮ้ย สั่งเก้าอี้แบบนี้ดีกว่า เก้าอี้ของฉันมันน่าจะสวยอยู่ เฮ้ย กดสั่งดีกว่า อืม เขาบอกว่ากำลังหามาส่งอยู่นะ เฮ้ย ดีใจจังเลยที่จะได้นั่งเก้าอี้ใหม่สักที เฮ้ย แบบนี้ฉันชอบเก้าอี้นั่งมากว่ะ เฮ้ย ติ๊งตอง ติ๊งตอง มีของมาส่งแล้วครับ เย้ เก้าอี้ใหม่แล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ อุ๊ย ออกแบบมาเป็นสีชมพูจังเลยอ่ะวะ เฮ้ย ฉันชอบเก้าอี้จังเลยอ่ะ เอาไปตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า เอามาตั้งไว้ที่ห้องดีกว่า ห้องฉันน่ะ ดีกว่านี้ เฮ้ย ฉันชอบเก้าอี้ลูกนี้จังเลยอ่ะ มาตั้งไว้ตรงนี้แหละ เฉือชาติหน้าจะได้นั่งเก้าอี้สีชมพูอ่ะ เฮ้ย เป็นยังไงบ้างพี่โบริเบตตอนนี้ เก้าอี้ของฉันสวยไหมจ๊ะ ว้าว เก้าอี้ของเธอสวยจังเลยอ่ะ เป็นไงล่ะ ชอบไหมล่ะ เก้าอี้ลูกนี้เนี่ยมันเป็นของฉันเองนะคะที่กดสั่งมา อ๋อ เหมือนของจริงเลยเนาะ เออ มันเป็นของจริงนะจ๊ะ สวยไหม สวยจริงๆว่ะเก้าอี้เนี่ย ใช่ค่ะ ไป เราลงนั่งไปกินข้าวกัน ครับ ดีใจไหมจ๊ะพี่โปริเบตตอนนี้ เก้าอี้เนี่ยมันราคาถูกๆกว่านี้นะคะ พอดีเรากดสั่งมา มันถูกมากๆเลยอ่ะ อืม พี่ชอบเก้าอี้มากๆเลยนะ เพราะว่าเก้าอี้ของพี่เน็กเนี่ยสวยมากเลยนะคะ อืม โอเคค่ะพี่โบริเบต ตอนนี้อ่ะฉันง่วงหมดแล้วอ่ะ นั้นเดี๋ยวฉันขอไปนอนก่อนนะคะ ได้เลย เฮ้ย ขึ้นไปนอนดีกว่า ง่วงแล้ว เฮ้ย ไปนอนดีกว่า เอ๊ะ ทำไมเก้าอี้ถึงขยับมาได้เนี่ยวะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆดูซิ ดึบกระดึบกระดึบ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า หายไปแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นั่นมัน ผีเก้าอี้ กลัวแล้วไม่อยู่แล้วไม่เอา มีอยู่แล้วล่ะไม่มีแล้วไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมเฮ้ยไม่อยู่เฮ้ยช่วยด้วย ลงมาที่นี่มีอะไรหรอ พี่โปลิเบนกลัว กลัวอะไรล่ะ ฉันเห็น ผี ผี ผีอะไร ผีเก้าอี้ค่ะกลัว ฮะ ผีเก้าอี้เหรอใช่ฉันเห็นแวบๆอยู่แต่เรากลัวจริงๆช่วยด้วยเถอะนะโอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวพี่ลงไปดูเองค่ะ เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ววะ เฮ้ย มีอยู่แล้วกลัว พี่โปลิแปะช่วยด้วยกลัวผีเก้าอี้ โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องร้องนะอุ้ย มีอยู่แล้วล่ะต้องหนีก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยผีเก้าอี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีอยู่แล้วล่ะ เห็นหนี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 ก่อนโอ้ยหนีแล้วดิ โอ้ย เหนื่อย เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้แล้วนะคะพวกเราสองคนขอตัวหนีก่อนนะคะพอดีว่าผีเก้าอี้น่ะมันน่ากลัวมันขยับตัวได้นะบ๊ายบายทุกคนแล้วขอหนีก่อนนะบ๊ายบายกลัวแล้วผีเก้าอี้ผมกลัวเหมือนกันเอ้ยบ๊ายบายนะทุกคน